อนาคตของการป้องกันของเราอยู่ที่เครื่องบินรบ ไม่ใช่กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตี ในสถานการณ์ปัจจุบันกองทัพเรือของเราไม่สามารถทำให้ปูตินต้องนอนไม่หลับในเวลากลางคืนได้ เราจำเป็นต้องทำข้อตกลงกับอเมริกาของทรัมป์ 28 ปีที่ผ่านมากระบวนการตรวจสอบการป้องกันเชิงยุทธศาสตร์ในขณะนั้นได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งนำไปสู่เรือบรรทุกเครื่องบินสองลำของเราได้แก่ HMS Queen Elizabeth และ HMS Prince of Wales เซอร์โทนี่แบลร์เริ่มดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในโลกที่แตกต่างออกไป นั่นคือก่อนเหตุการณ์ 911 และก่อนสงครามในอิรักและอัฟกานิสถาน ในช่วงเวลาที่อเมริกาให้คำมั่นสัญญาต่อมามีการเติบโตอย่างเข้มแข็ง และทัศนคติของโลกของเราสอดคล้องกันในช่วงเวลาที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางการทหารไม่ได้ทำให้เรือบรรทุกเครื่องบินมีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีมากเท่านี้มาก่อน เป็นยุคที่คาดการณ์ว่าจะมีการทำสงครามแบบสำรวจกับคู่ต่อสู้ที่ไม่มีประสบการณ์จากฐานทัพลอยน้ำ ซึ่งอำนาจทางทหารของอังกฤษสามารถฉายภาพได้ทั่วโลก โครงการอันทรงเกียรตินี้ได้รับการสนับสนุนจากเหล่าพลเรือเอกและนักการเมือง ซึ่งจะทำให้สหราชอาณาจักรอยู่ในกลุ่มชนชั้นสูง สิ่งสำคัญในการออกแบบก็คือการแลกเปลี่ยนกับชาวอเมริกัน มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นระหว่างทาง การออกแบบสกีจัมป์จำกัดเราให้ทำได้แค่เครื่องบิน F-35 รุ่นขึ้นลงระยะสั้นและลงจอดในแนวตั้ง STOVL แม้ว่าจะเป็นเครื่องบินที่น่าประทับใจอย่างเหลือเชื่อแต่เทคโนโลยีที่จำเป็นในการลอยตัวนั้นทำให้เชื้อเพลิงและอาวุธที่มีอยู่ สามารถแบกได้น้อยลงทำให้เป็นรุ่นที่มีความสามารถน้อยที่สุดไป รัฐบาลของลอร์ดคาเมรอนพยายามแก้ไขข้อผิดพลาดนี้โดยในช่วงหนึ่ง นักการเมืองทุกคนต่างก็พูดภาษาแมวกับดักและท็อปกันได้อย่างคล่องแคล่วแต่ในขณะนั้นค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนแปลงนั้นสูงมาก เรือบรรทุกเครื่องบินลำที่ 2 เกือบจะถูกยกเลิกเนื่องจากการแลกเปลี่ยนที่จำเป็นในการระดมทุน โครงการนี้เริ่มชัดเจนขึ้นนอกจากนี้ นี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเอียงไปทางแปซิฟิกและการปกป้องไต้หวันหรือ แต่ตอนนี้ช่างเป็นการเตือนสติได้ดี ยุโรปกำลังดิ้นรนเพื่อปรับทิศทางใหม่เมื่ออเมริกาถอนตัว และจำเป็นต้องเพิ่มอาวุธและปรับโครงสร้างใหม่อย่างรวดเร็ว ในบริบทเช่นนี้ ไม่มีที่ว่างสำหรับความเย่อหยิ่ง ฝ่ายป้องกันของอังกฤษต้องมุ่งเน้นไปที่รัสเซีย กลุ่มเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีของอังกฤษทำให้ปูตินนอนไม่หลับในตอนกลางคืนหรือไม่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้ กัปตันเรือดำน้ำและนักออกแบบขีปนาวุธของเขาคงน้ำลายไหลถ้าเรือเหล่านี้ออกสู่ทะเลในช่วงที่เกิดความขัดแย้ง ในขณะที่นักยุทธศาสตร์ของเขาคงดีใจกับจำนวนทรัพย์สินอื่นของอังกฤษที่ถูกใช้เพื่อปกป้องเรือเหล่านี้เท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นภูมิศาสตร์ทำให้ไม่มีสิ่งใดที่สมเหตุสมผลที่จะแล่นเรือบรรทุกเครื่องบินที่อาจส่งเครื่องบิน F-35 ของเราไปอยู่ในระยะโจมตีของรัสเซียได้ การลงทุนและการเป็นเจ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีอย่างต่อเนื่องแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจผิดเรื่องต้นทุนที่มันจมแบบคลาสสิก ขณะเดียวกันกองเรือของกองทัพเรือสหรัฐมีขนาดลดลงประมาณครึ่งหนึ่งจากเมื่อสิ้นสุดสงครามเย็น ในขณะที่จีนได้สร้างกองเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกขึ้นมา จีนลงทุนมหาศาลในการสร้างเรือเพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของตนไปทั่วโลก และขยายอิทธิพลของตน The Economist ประมาณการว่าปัจจุบันผู้สร้างเรือของจีนคิดเป็นกว่า 50% ของปริมาณเรือเดินทะเลที่ผลิตได้ทั่วโลก และความสามารถในการสร้างเรือรบของพวกเขามีมากกว่าอเมริกาถึง 230 เท่า และนั่นคือโอกาสในการทำข้อตกลงกับประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งเป็นผู้นำที่ไม่สนใจยุโรปอย่างชัดเจน แต่สนใจจีน เรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษที่ขายหรือให้เช่ากับอเมริกาจะเข้ากับกองทัพเรือสหรัฐได้อย่างลงตัว เนื่องจากคุ้นเคยกับเรือเหล่านี้เป็นอย่างดีในด้านการออกแบบและปฏิบัติการ การส่งมอบเรือบรรทุกเครื่องบินพร้อมรบสองลำในระยะเวลาอันสั้นถือเป็นแครอทลูกโต หรือในคำพูดของทรัมป์ก็คือไพ่ใบสำคัญ ขณะที่กองเรือบรรทุกเครื่องบินของอังกฤษออกเดินทางท่องเที่ยวในตะวันออกไกลในไม่ช้า ม่านก็เปิดออกสู่เสื้อผ้าชุดใหม่ของจักรพรรดิในยุคปัจจุบัน เพียงแค่ตอร์ปิโดที่หลงทางมาสักลูก เราก็จะรู้ตัวเองดีว่าเราเปลือยเปล่าแค่ไหน เรามาตกลงกันและออกแบบกองกำลังใหม่กันเถอะ เมื่อถึงแปซิฟิกแล้วเรือ HSS Prince of Wales ควรแล่นตรงไปยังฐานทัพเรือสหรัฐในซานดิเอโก ยึดเรือไว้ที่ท่าน้ำและไม่ต้องกลับบ้านอีกเลย